สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักบักหลา ภูผาครับผม ภูผาเล่าเรื่องของมานะชัย เป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตาสดใสบ่ บ่สดใส เมื่อคืนภูผาเดี๋ยวเว้าเรื่องไข้เมื่อคืนก่อน เมื่อวานภูผาไอ ไอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตง ไอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดตีห้า มันอิหยังคือสิโพดคักโพดแหน่แท้ไออิหยังคักแหน่ โอ้ย ทั้งกินยาทั้งไปตีสองกว่าตีสามกว่าไปโลตัส ไปซื้อบักนาวไปซื้อหอมแดง มาซอยซอยซอย เอาใบ เอ่อ อันนั้นรองแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งกินแล้วก็บ่หายไอ จนแทบสิเป็นลมเป็นแล้ง เมื่อยแรง <coughs> เพิ่งมาฟื้น มื้อวานก็หยุดไปมื้อหนึ่งก็เลย เอ่อ มื้อเช้า เช้านี้ก็มาเฮ็ดงานนะครับ งึดหลาย <coughs> ยังมีนิดนิดหน่อยหน่อย ครับ เมื่อคืน แต่จั่งใดก็ช่างก็สู้กันไป เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็มีซุผู้ซุคน จักมันสิมามื้อใดนั่นล่ะ แค่นั้นล่ะ ก็สู้เอาทนเอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ศรีสะเกษพี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์ กันทรลักษ์ นั่นล่ะ แสดงอยู่อำเภอกันทรลักษ์ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหยุด หยุดหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เดินทางไปต่อที่อำ อ่า บ้าน บ้านม่วงหวาน บ้านม่วงหวาน ตำบลละเวียง จังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องเนาะ เราสิมาเว้าถึงบักหล้าน้อยเรา พอหลังจากจบการแสดงแล้วเนาะ <coughs> เช้ามาก็เข้าไปหาญาติญาติพี่น้องพวกแม่ยกนะครับ เอฟ ซี เพิ่น บักหล้าน้อยเราเนี่ยเป็นคนเว้าเป็นพี่น้อง เว้าเป็นเว้าเก่ง ยอมรับสุดยอดมากนะครับ อืม
สิบห้องสี่
ร้องเพลงก็หมอลำ ถวายหลวงพ่อถวายเจ้าปู่ ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เบิ่งกันได้แยงกัน โอ้ สุดยอดแรงพี่น้อง สุดยอดแรง เอื้อนเอ่ยลูกเก่าลูกกลอนเว้าเป็นเว้า คือเป็นพระเอกหมอลำยอดนิยมคนหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับมานะชัย เป็นอิหยังที่ฟังแล้ว มันมีความสุขฟังแล้ว เหมือนกับน้องเนี่ยเป็น เทพบุตรมาจุติอีกองค์หนึ่งละไปนะ ถ้าได้ร้องคือคนเราน่ะมีวิชามีความรู้อยู่แล้วนะครับเนาะ เทพบุตรจุติปุ๊บ เข้าสิงร่างหมอลำแค่นั้นล่ะครับ <coughs> คำเว้าคำจาคำเอื้อนคำเอ่ย จักมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย งึดหลายบักหล้าเราเก่งแรง มานะชัยนะ พี่ขวัญพี่อาจูก็ถ่ายรูปอยู่นำกันน่ะ <coughs> สุดยอด ภูผาบ่ได้หายไปไสนะครับ ภูผาบ่ได้หายไปไส ภูผาก็ยังติดตามน้องคือเก่า แต่ว่าที่เฮ็ดคลิปน้อยลงเพราะว่าช่วง ช่วงนี้ก็มันบ่ได้สร้างรายได้ แต่ก็ติดตามน้องคือเก่า เฮ็ดคลิปสั้นคลิปช็อตไปเรื่อยนะครับ รอเวลา <coughs> พ่อพ่อแม่แม่ก็อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อครับ อิหยังก็มาเบิ่งกัน มาช่วยคอมเมนต์มาช่วยหยังแหน่ อย่าทิ้งอย่าปะอย่า อย่าหายจากกันครับ บางคลิปเฮ็ดมามีคนเบิ่งอยู่สองร้อยกว่าคน <laughs> อืม จั่งว่าสงสารภูผานะครับ แต่ช่วงนี้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่ได้สร้างรายได้อยู่แล้วนะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปพอบ่ได้ลืมตัวตนของภูผา
แคนเป่าขึ้นว่า
นะครับ ส่วนของบักหล้าน้อยเราเก่งอยู่แล้ว
เอาอย่าพึ่ง
บักหล้าน้อยเก่งอยู่แล้วครับ
นิดนึงเนาะ
จั่งใดก็ช่าง มานะชัย
พี่กวนเรากวนแล้วพี่กวนเอา
ก็ยังอยู่ในใจเสมอนะ อยู่ในใจเสมอ บ่ว่าเพิ่นสิไปไสมาไสก็ช่าง เรายังติดตาม พ่อพ่อแม่แม่ พ่อรักแม่รักเพิ่นนี่แฮ่งคักนะครับ โอ้ สุดยอดแรง พ่อบอลน่ะ ติดตามถึงเต็นท์ แม่ตุ๊ก แม่จ่อย สุดยอดแรงพี่น้อง
นำเลย
เมื่อวานก็เห็นแม่อันนาเพิ่นก็น่าสิมาจากต่างประเทศบ่ อืม สวยเสด็จ สุดยอดครับ เอฟ ซี แม่รักของน้องมานะ แต่ละคนแต่ละคนเพิ่นน่ารัก น่ารักมาก เป็นอะไรที่มานะชัยเป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนที่มีบุญมาก เจอพ่อพ่อแม่แม่ เจอพ่อรักแม่รักของน้องที่คอยซัปพอร์ตตลอดเวลา ดีใจนำ ดีใจนำพระเอกน้อยร้อยล้าน อนาคตนะครับ <coughs> เด็กน้อยแค่สิบแปดปี สิบเก้าปี บ่ต้องห่วง อนาคตมื้อข้างหน้า จั่งใดก็ช่าง ร้อยล้านคือกัน
ลันนา
เดินทางไปกับอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะนะครับเนาะ
ละมือหนึ่งใจเยืนให้อยู่ริมบึงพลานไอ
เก่งพอๆกัน แต่แต่ถามว่าถามว่าใครเก่งกว่า
บอนนาบอนก่อแก
เขาเป็นซุปตาร์อยู่แล้วบ่ต้องไปถาม
ง ไปเบิดแหงบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง
อยู่นำปันอยู่นำกันไป มีความสุข
แสนลำเพิงนอเมื่อไหวสามที่กับเจ้าพ่อ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละ day ไป ก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ อืม
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ว่าชายกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง
ต้องไปอ่า คนนั้นเก่งกว่าคนนี้เก่ง ความสามารถแต่ละคนบ่คือกัน
ฝากไปถึงไผคนนั้น
ความสามารถแต่ละคน บางคนจะอาจเก่งด้านนี้บางคนอาจเก่งด้านนี้
ให้ดนใจเด้อเจ้า พ่อ
ไม่เหมือนกันนะครับ
ละโยฟ้าทรงดินต่อ
วิถีชีวิต
ละได้ยินเส
การเดินทางของหมอลำมันก็เป็นแบบนี้ครับเนาะ
ียงนอกูเอิ
เดินทาง
นโอ้ยเจ้าเนี่ยเจ้า
การอยู่การกินการอิหยังหลายหลายอย่าง ผู้ใดบ่ได้สัมผัสบ่รู้ดอก
แม่นเต้าคืนโอ้ยเดละแก
ว่ามันเมื่อยขนาด แต่ละหม้องแต่ละบ่อน
นโอ้ยนอโอ
แต่ว่า คน้ที่เป็นหมอลำเพิ่นก็รักใน
ยนอ ละนา
อาชีพของเพิ่นอยู่แล้วครับเนาะ เพิ่นรักอยู่แล้วเรื่องนี้บ่ต้องห่วง
เด้อปูเด้อขอได้ยินเสียงลำ
จั่งใดก็
ของน้องมานาเป็นเพลง
ติดตามผลงานเพิ่น
ให้โด่งให้ดังต่อไปเด้อปูเด
ไม่ว่าจะเป็นใคร้เราก็ให้กำลังใจกันตลอดเวลา
อเสียงประวานบ่ได้กินน้ำผึ้งเสียงบ่เลิงบ่ได้กินน้ำทานเนาะแม่เนาะ
โดยเฉพาะบักหล้าน้อยเรามานะชัยเพชรบ้านแพง
ฟาดประการใดกับขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้ อ เสียงอาจสิไหลแน่เด้อปูเด้อถ้าบ่อยากไหลให้แม่ล่างไปจ้างมาอีกเนาะ
<coughs> พ่อภูผาก็ยังเหมือนเดิมคือเก่า ที่อาจสิเฮ็ดคลิปน้อยลง
รอให้คักๆเลย
รอเบิ่งว่า วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
ตอนนี้ก็เป็น
เขาสิให้ไปสมัครใหม่
ครับ
จักมันสิออกมาในรูปแบบใด นะครับ อืม ถ้าเพิ่นน่าสิบ่มีอิหยัง อ่า ถ้าบ่เกินความสามารถก็สมัครต่อเฮ็ดต่อปกติบ่มีปัญหา ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าพี่น้อง ฝากภูผาฝากมานะชัย คือเก่า บ่ทิ้งบ่ปะ บ่แม่นว่าบ่รัก ยังคือเก่าตลอดเวลาครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขคือเก่าเด้อครับเด้อ อย่าทิ้งอย่าปะกัน ว่างๆก็เข้ามา กดไลก์กดคอมเมนต์ให้แหน่ อย่าพากันย่างผ่านหลาย <laughs> ครับผมครับ ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ